สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อยู่กับพวกเรานะครับผมเยอรมันออโต้นะครับ
วัน ก็วันนี้เราอยู่ในรายการ Make Life A Vlog ตอนพิเศษ
วันนี้เรามาทดสอบเจ้า BMW R 1300 GSA กันครับ
1,300 GSA นะครับนี่เลยวันนี้เพียบเลยนะครับรถ
มีทั้งระบบเกียร์ปกติกับเกียร์ออโต้อาซ่าเลยครับวันนี้
อันนี้จะเป็นแบบ manual นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ ASA ASA ไม่มีคลัชนะครับ
เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันวันนี้นะครับที่กาญจนบุรีกับ BMW Motorrad นะครับ
อันนี้กำลังเตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัวเพื่อความปลอดภัยครับของไรเดอร์นะครับ
ทดลองขี่
เปลี่ยนกันสดๆตรงนี้เลย
ใช่ เคยลองขี่หรือยังครับ 1,300 GSA ตัวใหม่
เคยลองแล้วครับโคตรดีดีมากครับเป็นรถขี้โกงได้เลยครับเรียกว่าเป็นรถขี้โกงได้เลยอัตราตอบสนองอัตราเร่งทุกอย่างการเข้าโค้งการควบคุมตัวรถแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เขาอัดเข้ามาเนี่ยสุดยอดบอกเลยว่า <laughs> หวานเจี๊ยบ
ดี ก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับขี่ก่อนนะครับกลับมาสักช่วงเย็นๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเป็นไงบ้าง
ครับไว้ ได้ครับ ได้เลยครับผมแล้วเจอกันครับ
โอเคครับเจอกันครับ อันนี้เราขี่มาจอดแวะร้านกาแฟกันนะครับพักครึ่งทางจากที่ได้ลองจากโรงแรมนะครับวิ่งมาเส้นศรีสวัสดิ์ข้ามแพขึ้นมานะครับตอนนี้ก็แวะกินกาแฟกันก่อนนะครับผมดูบรรยากาศรอบข้างก่อนนะครับโหสวยงามมาก เป็นไงบ้างครับชาลีหลังจากที่ได้ลอง 1,300 GSA ตัว ASA SA
ขี่โคตรดีเลยครับขี่มันมากทั้งในโค้งการขึ้นเขาการเชนเกียร์การลงเขาทุกอย่างคือดีมากๆทำออกมาดีมากๆครับแต่มันจะมีข้อติอยู่นิดนึงคือถ้าเกิดว่าลูกค้าจับอาการรถไม่ได้เนี่ยจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนเกียร์เร็วเกินไปแต่ผมมองว่าตรงเนี้ยมันให้ feeling เหมือนกับว่ามันไม่ได้ออโต้จ๋ามันยังมี feeling ในการเปลี่ยนเกียร์ให้เรารู้สึกถามว่าดีไหมดีมากครับขี่ดีมากๆแล้วก็อัตราเร่งทุกอย่างเมื่อวานได้ลองในท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาหนักมากมองไม่เห็นทางเลยทีนี้ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่ทุกสถานการณ์ครับขี่มันมากขี่ดีมากอยากให้ลองเข้ามาทดลองขี่ดูกัน ว่ารถเป็นยังไงนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่จิ๋วได้ไปลองมาแล้ว
โอ้สุดยอดมากเลยครับ เป็นรถที่ขี่สะดวกขี่ง่าย ขี่สบายหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ อย่างผมเองช่วงแรกๆก็อาจจะแบบต้องมีการปรับตัวแล้วกันเนาะแต่ถามว่าพอเราเข้าใจในการทำงานของตัวอาซ่าก็จะทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่ารถมันขี่ง่าย ด้วยระบบนะครับอัตราเร่งตอบสนองได้ดี มันก็จะมีอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์แบบ เกียร์ D ที่มันอาจจะเร็วหน่อยนะครับหลายคนอาจจะยังแบบเอ้ยทำไมมันอยู่ดีมัน change ขึ้นสูงเลย มันไม่ลดเกียร์ให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะระบบรถอ่ะมันออกแบบมาให้ช่วยเหลือผู้ขับขี่พอสมควรเลย แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะทดลองขับขี่นะครับเรามีรถ demo ให้ลองนะครับทั้งที่เยอรมันออโต้สาขาบางนาและก็พัทยานะครับอันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ใครที่ยังไม่เคยลองอยากให้มาลองนะครับของมันดีจริงๆขอบคุณมากครับ